มาดูอีกหนึ่งพื้นที่ครับก็คือเชียงใหม่ครับเขาบอกว่ามีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับยังคงเข้าวัดดังและวัดสำคัญของเชียงใหม่อย่างเนืองแน่น เพื่อทำบุญต้อนรับศักราชใหม่ปี 2567 ครับ บรรยากาศที่นี่ครับที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็มีพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ครับรวมถึงนักท่องเที่ยวก็ได้ทยอยเดินทางมาทำบุญถวายสังฆทาน และร่วมพิธีสืบชะตาครับตั้งแต่ช่วงเช้าอย่างไม่ขาดสาย โดยที่วัดพระสิงห์แห่งนี้ครับมีพระพุทธสิหิงค์จำลองพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารลายคำสร้างจากศิลปะพม่าที่นิยมสร้างมาตั้งแต่สมัยพุกามนักท่องเที่ยวนะครับนิยมมาสักการะอีกทั้งพระพุทธรูปสิหิงค์แห่งนี้นะครับเป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีมะโรงหรือปีงูใหญ่นะครับซึ่งตรงกับปีนี้อีกด้วยนะครับบรรยากาศภายในวัดก็เนืองแน่นไปด้วยประชาชนและก็พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยนะครับเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนักท่องเที่ยวกันครับ
กรุงเทพค่ะ
ค่ะอันนี้เราตั้งใจมาทำบุญที่นี่เลยไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ช่วงปีใหม่นี้เราคือมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เหรอคะ
ค่ะ
มี plan ไว้ไหมคะว่าจะมาเที่ยวที่ไหนบ้าง
ใช่ มีค่ะก็เดี๋ยวมีไปดอยสุเทพมีแม่ริม ก็4 วันก็ กะว่าก็ในตัวเมืองอะค่ะเอาให้จบเลย
ทำไมเราถึงเลือกมาเชียงใหม่คะ
อืมไม่ได้มานานแล้วอะค่ะแล้วทีนี้อากาศดีอยากหนาว ใช่
ค่ะและส่วนที่วัดโลกโมลีนะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง ของจังหวัดเชียงใหม่มีอายุมากกว่า 500 ปีค่ะ ก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวทยอยมาทำบุญกันตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นเดียวกัน โดยภายในวัดนะคะ ก็จะมีเจดีย์ที่สวยงาม และเคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายละครรวมถึงภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่อง นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการประดับประดาด้วยโคมหลากสี เพื่อให้เข้ากับเทศกาลปีใหม่นะคะ พร้อมกันนี้ก็ให้นักท่องเที่ยวได้มาร่วมทำบุญแขวนตุง 12 ราศี ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่เริ่มต้นศักราชใหม่ สามารถทำได้ทั้งครอบครัวด้วยค่ะ
ครับชอบเหตุผลเมื่อสักครู่มากนะฮะมาเชียงใหม่เพราะว่าอยากหนาว
ค่ะ